สวัสดีครับ FC ช่องบรบือรักเหรียญทุกท่านนะครับ ทั้งผู้ติดตามเก่าและใหม่ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็มาพบกันอีกเช่นเคยกับ Channel ทางเลือกของทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญ 2 บาทรัชกาลที่ 9 นะครับ ก่อนเข้าไปรับชมรับฟังเนื้อหาในคลิป กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องบรบือรักเหรียญด้วยนะครับ ครับผม FC ครับ สำหรับเหรียญ 2 บาทรัชกาลที่ 9 นะครับ ที่ช่องบรบือรักเหรียญนะครับ ได้ประกาศรับซื้อนะครับ ในรูปแบบของ พ.ศ. นั้นก็คือนะครับ มีเป็นปี พ.ศ. 2550 นะครับ ตามที่ FC เห็นอยู่ในนี้นะครับผม นี่ครับ เหรียญ 2 บาทนะครับ สีเงินครับผม นิกเกิลเนี่ยครับผม ปี 2550 นะครับ มีนะครับ ราคารับซื้อนะครับ ถ้าสภาพตามที่เห็นอยู่ในมือผมนี้นะครับ เหรียญละ 5 บาทครับ FC เหรียญละ 5 บาทครับผมนะครับ ส่วนเหรียญปี พ.ศ. 2548 นะครับ 2549 นะครับ ตามที่เห็นอยู่ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ยังไม่มีราคารับซื้อนะครับ เนื่องจากว่านะครับ นักสะสมนะครับ ยังไม่นิยมนะครับ ที่จะสะสมและก็เล่นหากันนั่นเองครับผม FC ครับ ก็เป็นนะครับ เหรียญอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่ FC นะครับ ได้สอบถามนะครับ กันมาเยอะว่านะครับ เหรียญ 2 บาทนะครับ ช่องบรบือนั้นนะครับ ได้รับซื้อนะครับ เหรียญเป็นปี พ.ศ. ไหนนะครับ แบบไหนกันบ้างนะครับ สำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ถ้ามีเหรียญ 2 บาทนะครับ ที่เป็นสีเงินนะครับ ย้ำนะครับ เป็นปี 2550 นะครับ ก็สามารถแอดไลน์นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น ID นะครับ บนหน้าจอ ท่านก็เอาโทรศัพท์นะครับ สแกนนะครับ ที่ QR code นี้ได้เลยนะครับ แล้วเราก็มาคุยและตกลงราคากัน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ